การพัฒนาเศรษฐกิจสังคมของประชาสนบ้านนาอุงเมืองคำแขวงเซียงขววงในระยะผ่านมาถือว่ามีความยุ่งยาก การเฮ็ดนาเฮ็ดสวนแในการปลูกฝังแมนอาศัยธรรมศาสตร์และเฮ็ดแบบปฐมประฐานลายหับพอแต่คุ้มอยู่คุ้มกินเท่านั้นในระยะต่อมาย้อนการสีนนำนำพาให้ความใกล้สิทธิติดเทดของภาครัฐขันเึงนำเอาโครงการเข้ามาช่วยเหลือโดยให้ทืนกู้ยืมด้วยดอกเบี้ยต่ำประสาชสนภายในบ้านจึงได้สร้างของเมืองปตงและหันมาส่งเสริมการปลูกพัก ระดูแรงและเฮดนาแซงมาหอดปัจจุบันอยู่ภายในบ้านนาองมีทั้งหมด65ครอบครัวภายหลังจากการเฮ็ตนาเสงปลูกพืชผักระดูแรงแล้วเห็นว่าพ่อเม่ปาชะะนภายในบ้านมีรายรับเพิ่มขึ้นถ้าเทียบใส่เมื่อก่อนสเสี่ยรายรับเข้าบ้านปีหนึ่งได้6ตื้อกว่ากีบสเสี่ยใส่หัวคนผู้หนึ่งได้19ล้านกว่ากีบดังท่านคํามใส่ทวงในบ้านบ้านนาองได้ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อพวกเขาว่าบานูพวกเขาเนาะ ทั้งมดแล้วมันมีอยู่หกสิบาหลังคาเฮือนเนาะอาชีพหลักๆเป็นก,ก,การเฮ็นนาปลูกข้าวเป็นอาชีพต้นโตและการเลี้ยงสัตว์ปลูกสลีแค่งนี้ก็เป็นอาชีพสำหงสันบ้านอุ้งโพเขานี่ก็เคยมุนเสื้อดูมันในการออกแยงานการสู้โซนบุกบืนเพื่อชีวิตการยุ่รดของประชาชนแถวน,นี้ก็เป็นต้นโตกับเป็นเล่นนาปลูกข้าวฮัน้นแต่มีสี่ระยะเนาะทว่าระยะสมิตในบ้านเฮากะทิวา,วายัางมีความทุกข์ยากระบาบรืดเครื่อง ว่ากามีจํานวนหนึ่งกับยิงทางปลายไทยแบบเดินลอยเนาะเลี้ยงซีฟกับยิงบางครั้งก็อึดอัดยากยากเนาะการที่ได้ปะทุมประธานหล่ะต่อมาอะยรนี่ยคันที่สองหล้วพักหลักคันถึงก็เอาใจใส่รวมไปถึงติดเทสเนาะมาเบิ่งมาแยงหล่ะนำมากรอถึงจากโครงการอีฟอทให้การช่วยเหลือเป็นการกู้ยืมดอกเบี้ยต่ำหละปีหนึ่งผลการลอยก็สิบหกและมีจำนวนเจ็ดล้าน ้าเซีนกีบมาเอ็ดอันทอระบายน้ำราะว่ากองเมื่อหล,ลักศรัทธาทานทถวที่ว่าเก่าแก่พอสมควรเนาะหลัตั้งขึ้นแต่ปีหนึ่งพันคศสี่แล้วถึงหนึ่งพันคศสิบบกยังได้มาปรับปรุงคืนและระยะนั้นก็ถือว่าปรปับปรุงศรัทธาทานลหลายความสะดวกของทถวขึ้นได้จำนวนหนึ่งแล้วมาต่อระยะอีกที่สองเนาะขั้นตอนที่สองนี้ แล้วมันถุนของรัฐบาลเนาะจำนวนร้อยแปดสิบล้านเนาะกับมิทโทรบายนะ้ำในส่งส่งแห้งมาอีกปีส่ง7ันสิบเ็แลมีของุนนขรงกันอันนั้นนะรูรัฐเนาะนึ่ลอยส้าิล้านนั้นกับมิทโทของมือปีตุงได้ลอยสาวโคเมตรเนาะกับประตูเปิดสายหนึ่งแหงแล้วก็ปีส่ง8ันสิบแแล้วมันกองทุนอันไปพิบัตเนาะ ลอยสาลานกระทืบมือปีตุ้งที่ของเมืองฮักมาสมเซียมคืนเมื่อเป็นอย่างนั้นแต่บ้านเราก็คือว่ามาส่งเสริมเนาะหลังจากนําสะดวกแล้วถวเขาถือมาส่งเสริมกันปลูกพืชแล้วก็ฮินาแซงการปลูกพืชตะกี้กัมันถือปลูกพืชแต่ว่าความเสี่ยงมันลายเนาะแลวก็มาหันมินาเสียงในชีวิตการเป็นอยู่คนแถาที่ว่าดีขึ้นมาส่มเทียบอะไรี้แต่สองพันสองพันขึ้นล่างนั้นเนาะ ลายฮับสลียตัวคนตัวเปียนในบ้านเราถือว่าอะไรแต่ผู้น,นึงคันถือว่าได้15ล้านกว่ากีบเทียบสิเงินดอลลาร์ก็มันได้หนึ่งพันกว่าหนึ่งพันห้าร้อยดอลลาร์แล้วค่ารับกลุ่มเฮาเฮ็ดนาเซียมวันนี้ระยะสร้างปีวันนี้มาส่วมเทียบการพัฒนาเศรษฐกิจสเลียเลยครับของประชาชนนั้นถือว่าได้เงินทั้งมืดถือว่าเป็นกหกตัวกีบเนาะแล้วก็ถือว่าผู้น,นึงกับสิบเก้าล้านปลายก็ถือว่าสองพันแปดดอลลาร์ นเนาะในทีสชีวิตการเป็นอยู่ถือว่าดีขึ้นหลายแต่ความกันมาส่งซึมเฮ็ดนาเซียอะไก็พัฒนาไปผมพมกันทางเลี้ยงสัตว์เนาะและ้วกับบุกหญ้าเลี้ยงสัตว์เลี้ยงสิงหั้นแต่ชีวิตการเมืองต่างๆแถวขวกที่ว่าเป็นการฮักการปรับปรุงดีขึ้นกว่าเก่าหลายเ,าเมื่อเป็นอย่างนั้นเนาะในบ้านเฮานี้คือว่าความสุขความอยุ่ยากขั้นก็คือบรรดาทานบรรดาสรหับหูเนาะแ่วพวกเฮานี้ยังคาตัวปกครองบางยางและคือสุนทรพันธ์เนาะแถาที่ว่ายัง สองสามจุดถือว่ายังบกบ้างนั่นเนาะถ้าว่าโอกาสทางพักรัฐกันถึงได้ทื่นได้หอนมาเนาะกัจะโคอยี่ห้ทางพักรัฐกันถึงนั้นเนาะกัเบื้องแยงแถวอีกขึ้นตื้มเนาะตัวนี้นะอันนี้ก็ถือว่าความเพียรพร้อมแถวกะที่ว่าค่อนข้างก่อสมบูรณ์พอสมควรเนาะเส้นทางบ่ออันนี้เนั่นน่ะเนาะแต่ว่าแถวเนี้จากยี่ห้อพักรัฐการถึงนั้นมาสุดสัวแถวเรื่องสลับปัธานีอีกตื้มเพราะว่าของเมืองท่ากะยุกไก่เนาะอันนี้ก็บแต่ว่าเก่าแก่พอสมควรแต่กับยักษ์เส้น่วนเนาะ พ่อแม่พี่น้องถ้าเห็นข้าวนี่แล้วก็อยากซื้อส่วนพ่อแม่พี่น้องดูดึงเข้ามาเฮทน,นาแซงนี้เนาะสาวเกษตรกรที่าว่ามีพื้นที่มีความสะดวกพอเห็ดได้ไปเปลี่ยนเนาะพอเห็นหปปน,นาแซงนี้จะมีแต่ความดีเนาะและความเสี่ยงมันน้อยเนาะนี้นะจะขอส่วนส่วนของผมเป็นเกษตรกรสาวเกษตรกรเฉพาะเมื่สาวน,นาน,นั้นอยากจะปลยเวลาให้มันไปปล่อยไปหลาเนาะ่านม็ีน,นาแซงสวยกันส่งซิมชีวิตการเป็นอยู่จะดีขึ้น และนายแผนการในต่อหน้าแมนจะสืบต่อสื่อสนบุกเบินปรับปรุงในทุกงเขตเวียงานกรงจักของบ้านให้ดีขึ้นหอบด้านกว่าเก่า